สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่องFlacoกับเกม Guardian Tales อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาตัวใหม่ที่มาแล้วกันนะครับ และตัวละครใหม่มากันก็คือเอรีน่าผู้กล้าในตำนาน ซึ่งทุกคนจะรู้จักกันดีในตอนสู้ World สองและ สิบสอง กันในฐานะบอสที่โหดมาก และตีหนักมากจนผมตายไปตั้งหลายรอบเลย และที่ผมไม่รู้มาก่อนนั่นคือเอรีน่านั้นที่เราสู้กันมาตลอดอ่ะจะมีอีกร่างหนึ่งที่ดูสวยและเท่ได้ขนาดนี้เชียว ทำให้ผมอะประทับใจและเห็นฉากนั้นมาก จึงเลยตัดสินใจว่าวันนี้จะมาเปิดกาชาหาเธอกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชานั้นผมขอรีวิวเธอก่อนละกัน เอรีน่านะครับผมจะเป็นสายแท้งลายธาตุอาวุธของเธอนั้นจะเป็นดาบมือเดียวและโล่ การโจมตีทั่วไปของเธอนะครับคือฝีมือดาบของผู้กล้า ซึ่งการโจมตีนี้จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ แบบแรกก็คือการลงทัณฑ์ คือการขว้างโล่ออกไปสร้างความเสียหายระยะไกล และแกว่งดาบสร้างความเสียหายระยะใกล้ ส่วนแบบที่สองคือกระหน่ำโล่ คือสร้างความเสียหายศัตรูโดยการใช้โล่โจมตี และสร้างป้องกันเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่สร้างได้ ซึ่งเป็นการโจมตีที่เรียกว่ายิ่งตีบ่อยได้เท่าไหร่นะครับ การป้องกันของเอรีน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ ต่อไปมาดู skill ต่อเนื่องของเธอนะครับผม skill ต่อเนื่องของเธอนะคือฟาดฟันฟ้าแลบ โดยเอรีน่าจะยิงลำแสงจำนวนมากออกไป สร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ดี พี เอส แก่ศัตรูที่อยู่ในเส้นทางนั้น ซึ่งท่าไม้ตายนี้เป็นไม้ตายของกระหน่ำสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างหนักเลยครับ ต่อไปมาดูความสามารถพิเศษของเอรีน่านะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของเอรีน่าคือป้องกันโดยสมบูรณ์ เป็นทักษะการต้านทานสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หากติดสถานะผิดปกติ พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วิ และเมื่อโจมตีโดนพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาอีก สี่ วิ เรียกได้เลยนะครับว่าถ้าเธอโจมตีใส่หรือไม่ก็โจมตีใส่เธอนั้นอ่ะ พลังป้องกันของเธอจะเพิ่มขึ้นได้อยู่ดีครับผม โอเคครับผมขอจบรีวิวของเธอไว้เท่านี้ก่อนครับ ถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วครับผมในการเปิดกาชาหาเอรีน่าผู้กล้าในตำนานกัน ซึ่งผมมีเพชรไว้เยอะตั้งแต่รอบที่แล้วเยอะมากที่ไม่ได้เปิดเลยครับผม แล้วซึ่งหมายความว่าผมว่าต้องมีโอกาสได้สักครั้งหนึ่งแล้วแหละแบบเนี้ย มาครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ไปกี่โลกันแน่ เพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยครับโลที่หนึ่ง มาดูกันครับว่าวันนี้จะได้ไหมมาโอ้โหชัดเลย ไม่มีอะไรพิเศษเกลือแล้วแหละแบบเนี้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาจริงมาแบบซ่อนอีกแล้ว มากล่องที่สี่ด้วย เฮ้ยลุ้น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  ลุ้น มาไหมเฮ้ยมามาแน่แน่แบบนี้มันต้องมาแล้วเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยมาครั้งแรกเลยเหรอ ไหนดูสิเฮ้ยมาจริงนี่เฮ้ยเห็นเห็นเงาเห็นเงาเฮ้ยโอ้โห ไม่อยากเชื่อโอ้โห ไม่อยากเชื่อเปิดครั้งแรกก็ได้เลย ทุกคนผมขนลุกอันนี้ครั้งแรกจริงเปิดครั้งเดียวแล้วติดเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยไม่อยากเชื่อเปิดครั้งแรกมาก็ได้เลย <laughs> แบบนี้มันเรื่องจริงหรือเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับทุกคนไม่อยากเชื่อเลยครับครั้งแรกมานี่ก็เปิดมาก็เจอเลยโอ้โหจบคลิปอย่างไวมากเกือบไวที่สุดในเกมนี้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแล้วแบบนี้เพชรผมก็ยังเหลืออีกเยอะด้วยไว้เปิดครั้งหน้ารอบหน้าได้สบายเลย โอ้โห โชคดีสุดๆไปเลย วู้ โมโหเรียบร้อยครับ จบคลิปไวมากเปิดมาครั้งแรกก็ได้เลย ในเมื่อเปิดได้มาอย่างนี้แล้วมันมีหรือครับว่าจะไม่มีอาวุธของเธอดังนั้นครั้งนี้ผมก็จะขอไปเปิดกาชาอาวุธเลยละกันแต่กาชาอาวุธผมขอเปิดแค่ไม่กี่โลครับแค่สามโลก็พอเพราะผมต้องการเหลือเพชรไว้เปิดกาชาครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าครับผม มาครับมาดูกันเลยว่ากาชาอาวุธนี่ผมจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ปุ๊บก็มีตั๋วแลกไว้อยู่ดีครับผม เอาล่ะครับทำใจพร้อมมึงตื่นเต้นกับเมื่อกี้นี้ยังไงก็ต้องไม่ได้แล้วมั้งแบบเนี้ย พูดแบบนี้ไว้ก่อนเผื่อจะได้แบบตรงกันข้ามมา ได้ไหม ไม่ได้โทรหรือมันซ่อนเปล่าโอ้โหไม่มีซ่อนครับผมมาแบบเต็มๆเลยเป็นซองเลยเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะยังไงซะผมก็ยังมีเพชรเหลือเยอะเลยยังเหลืออีกสองรอบที่จะเปิดได้ ไหมมาครับผมตอนนี้ได้เกลือและถุงหนึ่งมาต่อกันที่รอบที่สองครับไม่เสียเวลาแล้วไปกันเลย มาไหมมาไหมฟ้ามีตาประทับแบบนี้มันต้องมีแล้วกล่องขาวมา ฟ้านั่นอือหือกล่องที่หกมาสองสามสี่ ห้ามาดูกล่องที่หกครับมา ฟ้า บดูสิได้ไหมได้ไหม เฮ้ยโอ้โหได้ด้วยโอ้โห ได้ทางอาวุธได้กับตัวละคร ไม่อยากเชื่อ เปิดกาชาตัวละครเปิดรอบเดียวติดเปิดกาชาอาวุธของเธออาวุธออกรอบที่สองติดไม่อยากเชื่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยจบคลิปไวมากวันนี้ได้ทั้งอาวุธได้ทั้งตัวละครมาครบเซตเรียบร้อย อือหือได้อาวุธของเธอมาแล้วอย่างนี้ก็ยิ่งโหดขึ้น วู้ วันนี้โชคดีสุดๆไปเลย ไม่อยากเชื่อเลยครับผมภารกิจวันนี้สำเร็จแบบงะไวมากวันนี้โอ้โหได้ทั้งตัวละครได้ทั้งดาบถือว่าโชคดีมากๆเลยรอบนี้ครับผม เป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชาครั้งนี้ของผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปปั้นเอรีน่าก่อนนะครับผมไปละครับสวัสดีครับ